การสูญเสียแคลเซียมเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจมองข้ามจุดเริ่มต้นของโรคกระดูกพรุนแต่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะค่อยๆสูญเสียแคลเซียมไปเมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดหลังเรื้อรัง ปวดตามข้อกระดูกในทุกส่วนของร่างกายกระดูกบางเปราะแตกหักง่ายแล้วอะไรบ้างที่ทำให้เราสูญเสียแคลเซียม 1. อายุที่เพิ่มขึ้น 2. เพศซึ่งผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชายมากเลย 3. พันธุกรรม 4. ฮอร์โมนเช่นภาวะหมดประจำเดือน 5. พฤติกรรมของเราเองครับวิธีการดูแลป้องกันก็คือการเสริมสร้างแคลเซียมให้เพียงพอในแต่ละวันซึ่งมีอยู่ใน Betacal Plus ผลิตภัณฑ์บำรุงข้อต่อและกระดูกกล่องนี้ครับสารสกัดใน Betacal Plus เนี่ยจะเข้าไปเพิ่มแคลเซียมที่จะช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบกระดูกส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อช่วยลดปัญหากระดูกบางบำรุงกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและคอลลาเจน Type 2 ครับซึ่งเป็นคอลลาเจนที่เปรียบเสมือนน้ำไขข้อในหมอนรองกระดูกช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของข้อกระดูกเราช่วยเพิ่มน้ำเลี้ยงไขข้อและยับยั้งการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อลดอาการปวดข้อข้ออักเสบและอาการข้อยึดทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นเพราะกระดูกเป็นสิ่งสำคัญเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวครับ